สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่ง อันนี้เหรียญรวงข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญอาหารโลก เหรียญรวงข้าว หนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีรูปอันต้นข้าวอยู่นำเด้อพี่น้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อันนี้พระเศียรเหล็ก เหรียญพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของอั่นต้นข้าวเนาะ เป็นอาหารของทั่วโลก ตารวงข้าวพี่น้อง เห็นบ่ต้นข้าว เหรียญหนึ่งบาท ป้าเดือนมีเหรียญหนึ่งบาท แต่ว่าเหรียญสองบาทป้าเดือนบ่มีดอกพี่น้อง เพราะว่าเหรียญสองบาทเป็นเหรียญขัดเงาเนาะ สองบาทก็มี เขาก็ผลิตหลายอยู่พี่น้อง ผลิตห้าล้านเหรียญ การผลิตเยอะอยู่ อันนี้ก็เหรียญยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งาน เหรียญยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งไปข้างหน้าเป็นตราสัญลักษณ์ ตราเฮ็ดเป็นรูปอั่นต้นข้าวอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอาหารทั่วโลก กินข้าวเบิดซุผู้ซุคน ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง เหรียญหนึ่งบาท ของนายหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญอันนี้ก็ราคาก็บ่ทันได้สูงดอกพี่น้อง แต่ว่าก็แพงกว่าหน้าเหรียญอยู่ ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกเอามาเว้าให้พี่น้องเราฟังซื่อซื่อ หม้องเขาเจ้าซื้อเจ้าขายก็มีอยู่ ก็ไปเบิ่งนำหม้องเขาเจ้าซื้อเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เอาไป คันผู้ใดอยากขายก็ไปขายหม้องร้านเขาเจ้ารับซื้อพู้นล่ะ แต่ว่าป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายดอกเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อซื่อ บางคนก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปป้าเดือนว่าซื้อบ่ซื้อบ่ ป้าเดือนบ่ซื้อเด้อพี่น้อง ป้าเดือนบ่มีกำลังทรัพย์ซื้อปานนี้ มีแค่ได้อั่นเก็บไว้เป็นที่ระลึกซื่อซื่อ ไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งซื่อซื่อ เพราะว่าป้าเดือนนั่นเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อซื่อ ป้าเดือนก็มักสะสมคือกันน่ะ สะสมตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังทรัพย์มีเท่าใดก็สะสมเท่านั้นล่ะ บางเหรียญป้าเดือนก็บ่มีดอก บางแบงก์ป้าเดือนก็บ่มี มีเป็นบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่เจ้าของสิสะสมได้ ได้ส่ำใดก็เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง บางทีก็ได้มาจากเงินทอนพี่น้อง ได้มาจากเงินทอนป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง บางแบงก์ป้าเดือนก็ได้มาจาก อั่น การไปแลกจากธนาคารมานั่นล่ะพี่น้อง ไปแลกจากธนาคารมาเนาะ มาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ อันนี้เหรียญตารวงข้าว ตาต้นข้าวพี่น้อง เหรียญตาต้นข้าว เป็นสัญลักษณ์สื่อของความหมายของต้นข้าวเนาะ ทั่วโลกเราก็กินข้าวเบิดซุผู้ซุคน เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเพิ่นก็เฮ็ดไว้แต่ละเหรียญแต่ละอันก็สิมีเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ไว้ ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญแต่ละเหรียญมีความสวยงาม อันนี้พระเศียรเล็กพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พ่อหลวงปวงชนชาวไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือนสี่สิบเก้าสี่คันหามสามก้อนเสาก้าวหน้าก้าวหลัง มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคน ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุคนเทิงครอบครัวเด้อพี่น้อง คลิปนี้ป้าเดือนก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้า ว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ที่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเราเบิ่งป้าเดือนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าเดือนก็บ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมีแรง เพราะว่าป้าเดือนก็ช่วงนี้เป็น ขาบวมหัวเข่าเสื่อม เทิงเป็นหอบเป็นบางมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ค่อยได้ออกคลิปปานใด แต่ว่าก็ไลฟ์สดให้พี่น้องเราเบิ่งอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อย่างล้นหลามก็ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ติดตามคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you you so much for watching. เหรียญตารวงข้าว